สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับ Mortal Kombat 11 นะ วันนี้ผมจะไปลุยออนไลน์เป็นครั้งแรกของผมเลย และก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะฮะ เพราะว่าวันนี้ <laughs> รู้สึกว่าอยากรวบรวมความกล้าตัวเองมาลุยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งภาคใหม่ก็จะมาแล้ว ผมก็เล่นภาคนี้มาหลายชั่วโมงเป็นร้อยชั่วโมงแล้วทุกคน แล้วก็ไม่เคยเล่นออนไลน์สักครั้งเลย จากที่ผ่านมาผมก็เล่นกับ medium มาตลอดเลยนะ ผมก็อยากรู้ว่าผมจะสู้ไหวไหมนะครับ กับคนอื่น เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูผมโดน ลุมสกรัมหรือว่า <laughs> โดนยำก็ ฝากให้กำลังใจกันได้นะฮะ วันนี้จะลุยด้วยซอนย่าก่อนแล้วกัน ขอใช้ชุดเวอร์ชั่นหนังภาพยนตร์ไปลุยแล้วกันนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนภาคนี้เขาก็มาถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยนะ ผมเล่นกับเพื่อนสมัยที่มหาตอนอยู่มหาลัยผมก็เล่นกับเพื่อนนะ เพื่อนก็มาเล่นที่ห้องเนี่ย ก็มีจอยอีกอันหนึ่งผมก็เล่นคีย์บอร์ดสู้กัน มันก็ยังแพ้เพื่อนอยู่เลยอะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> วันนี้จะเป็นยังไงก็ช่างอะแพ้อีกครั้งก็ได้ขอชนะครั้งเดียวก็พอนะครับ ขอตกแต่งอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รู้สึกว่ายังจะไม่มีใครเล่น Mortal Kombat Online เลยนะ ของคนไทยอะ เท่าที่ search ดูนะครับ เห็นคุณนัทปินโตเล่น Tekken Online ด้วย เฮียเบริเฟอร์เล่น Jump Force ผมก็รู้สึกว่า เรามา represent ความเป็นสายเลือดไทยกันสักหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> เฮ้ย กลัวแพ้จังเลยเนี่ยกลัวแพ้แบบอนาถทำอะไรไม่ได้อะ เดี๋ยวก็เอาละกันวันนี้ผมพร้อมลุยแล้ว เลเวลเจ็ดสิบกว่าแล้ว ที่เห็นเวลเยอะไม่ได้เก่งนะครับ เล่นมานาน ใครพลาดก็แพ้เกมต่อสู้ไม่ได้เกี่ยวที่เลเวลเลย ถ้าสมาธิหลุดก็จบนะครับ มาดูกันสิว่าจะไหวไหม joining match แล้วทุกคน ดูสถิติผมดิ ศูนย์ทับศูนย์ไม่เคยเล่นเลย โอ้โห แล้วคนนี้เล่นมาเป็นพันรอบ ผมจะสู้เขาได้ไหม ยังไม่ทันเริ่มใจผมก็สั่นแล้ว แอบวอร์มซอนย่ามาแล้ว ดูซิว่าจะไหวไหมเนี่ย ตื่นเต้นว่ากลัวลืม combo ประจัดเลยอะทุกคน โอ้ยมันนางเอาแซแคสซี่มาวะ ล่างเร็วแนนซะด้วย แสดงว่าเล่น Kombat League มาช่างโชคชน มา แพ้ก็ช่างมัน <laughs> ขอชนะครั้งเดียวก็พอ เกมต่อสู้ก็มีหลายแบบให้เราได้ enjoy นะ ไม่ว่าจะ Street Fighter หรือ Tekken หรือว่าอะไรก็ตาม ใคร enjoy แบบไหนก็เล่นตามรสนิยมของคุณเลย บางคนอาจจะเล่นทุกเกมเลยก็ได้ที่ผมว่ามาเนี่ย แบบสายนักสู้ไง ได้อยู่ฝั่งขวาซะด้วย มาเลยนางลูกสาว
I promise, it gets better with age.
หนูพูดจริงนะ เขาดีขึ้นถ้าเขาอายุเยอะขึ้นอ่ะ
He is cheap beer.
เขาเป็นแค่เบียร์ราคาถูก ไม่ใช่ไวน์สักหน่อย
Hey, that cheap beer's my dad.
ถ้าเบียร์ราคาถูกมันคือพ่อหนูนะ โอ้ย มาถึงโดนเลยเว้ย เออ เออ ใจเย็นดิ ไม่ให้ตั้งสติกันหน่อยเหรอ อื ม
Raise the white flag?
อืม คิดว่าทำเป็นคนเดียวเหรอฮะ อืม อันตรายนะ ใจโคตรสั่น โอ้ย อือหือ ใจเย็นลูกสาว โอ้ย อือหือ เออ โห สุดยอด respect ครับ respect you for that ผมนับถือเลย คุณอาร์ตอาร์เมอร์อะไรสักอย่าง you so good bro อะไรเนี่ย จะยิง โอ้ย ชักจะสแปมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม งัดไป ยิง ใจผมโคตรสั่นทุกคน ลืมคอมโบ โอ้ย อือหือ โดนสเต็ปนี้อีกแล้ว ขอหนึ่งวินได้ไหมเล่า ขอแพ้ส่งกับสีหน่อยดิ อย่าใจร้ายกันนักเลย อืม ก็บล็อกได้เหมือนกันน่ะ เอ้า อืม ยังไง <laughs> เอาเรื่อง อย่าเพิ่งใจเสีย เราลุยได้เสมอทุกคน โอ๊ยฟันหลุดเลย โดน crushing blow โอ๊ย ปิงเป็นไรเนี่ย เฮ้ย อินเทอร์เน็ตเป็นไรอะ What เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย เล่นครั้งแรก ออนไลน์ครั้งแรก หลุด <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ให้ตายเถอะนะ ครั้งแรกก็เอาแบบนี้เลยเหรอ ต่อไปผมเจอคนเล่นสกอร์เปียนวะทุกคน มีชุด Kombat League อีกแล้วด้วย เจอแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
No vigilante justice
ไม่มีศาลเตี้ยที่ไหนมายุติธรรมหรอก สำนักข้าไม่ได้ขึ้นตรงกับกฎหมายของเจ้าสักหน่อย
statement.
อย่าต้องวาร์ปแน่ๆ ขอเปิดก่อนได้ไหม เออ ยืนนิ่งเลย ฮะพี่ชาย เออยันเข้าไป หนึ่งสองสาม อุ๊ยมี escape โอ้ย เริ่มแล้วสินะ คอมโบนายเริ่มมาแล้วสินะ ฮะ นายตื่นเต้นเหรอโอ้ย เฮ้อ บล็อกเหนียวจริงเลยฮะ Good game bro
Mission accomplished.
ทำไมมันไม่ชื่อเป็นไม่ขึ้นชื่อเป็นชื่อคนเล่นอะแต่รูปถ้วยรางวัลยังอยู่ที่ตรงนาฬิกา เออ clutching bro ไป หนึ่งสองสาม เออ โอ๊ย ตาแรกใช่ไหม สงสัยเขาไม่ได้วอร์มมาแน่เลยหรือเขาอาจจะตื่นเต้นเหมือนผมก็ได้ ไหนที่สุด นี่ผมก็พอใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เจอนี่ซะ ไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาเกินไปไง <laughs> จะไม่มีการฆ่าเกิดขึ้น <laughs> ได้มาหนึ่งวินอะแสดงว่าตาที่หลุดมันไม่นับว่าผมแพ้นะ มาลุย casual match ดีกว่าทุกคนผมว่า rank set มันตึงเกินอะผมกลัว มา ผมเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นชื่อว่าไม่เคยเล่นออนไลน์มาก่อนเลย โอ้ยเขาเล่นโคเต้าวะทุกคน จะเอาซอนย่าอีกดีไหมเนี่ย เล่นตัวไหนดีอะ ดูแข็งแล้วกัน เอาเป็นตัวที่หนักที่สุดนะ ไม่ได้วอร์มแต่ว่า combo มันอยู่ในหัวสมองไง ขอลองแล้วกัน ฉันเลือกนายแล้วริวแคงอย่าให้ผิดหวัง เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วถนัดอีกตัวหนึ่งนะ เอาล่างเรวเนนมาก็เพราะว่าเผื่อโดน fatality ไงจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด <laughs> อุ้ยคนนี้รีบกดข้าม intro เลยอะ อือ โอ้ย มาถึงก็เล่นผมซะแล้วเนี่ยคุณอะ อืม โอ้ย นี่ ยันเข้าไปรู้สึกเกมมันหน่วงๆไหมทุกคน ปิงสองร้อยกว่าเลย โอ้ย บล็อกเก่งจริง เออ โดนแกลบซะให้ โอ้ย เออ ไฟบอลเข้าไป จะเสกแท่นอะไรขึ้นมา Bicycle kick หนึ่งสองสาม อย่าเพิ่งลุกขึ้นมาสิ โถบ งัดเข้าไป I respect you banana.
Round two. Fight!
Let's go. เออ <laughs> มันเริ่มขึ้นแล้วสินะ อืม โอ้ยโดนแพนเทอร์ ให้ตายเถอะ เสกบัฟอีกแล้วนะ โดนอีกแล้ว อืม แฟลปมาก่อน โอ้ยตื่นเต้นชะมัด หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ หืม เออ โดนแกลบทุกทีเลยอะ โอ้ โอ้ยหืม bro โอเค I respect you for that. Let's go. อืม หนึ่งสองสาม โดนอาทิตย์เผาอีก ออกไปตรงนู้นก่อน ไฟบอลเข้าไป วาร์ป โดนท่านี้อีกแล้ว อืม อย่าพึ่งฟันผมสิ หยุดก่อน หนึ่งสองสาม ใส่เข้าไป อย่าแก๊ป โอ้ยโดนจนได้ วะ อันตรายแล้วอันตรายแล้ว อย่าเพิ่งเข้ามา เออ อุ้ยบล็อกได้หนึ่งสองสามโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ ถ้าเขาไม่ปล่อยบล็อกแล้วส่วนเฟทัลโบมาผมแพ้เลยนะ เออ เอาเลยนะ ฉันจะให้นายได้พบกับรอยยิ้มนะ <laughs> เต้นโชว์ไปดิ ผมว่าต้องมีแอบยิ้มกันบ้างอะนั่งเล่นอยู่หลังจอยอะ <laughs> จะไม่มีการฆ่าเกิดขึ้นนะฮะวันนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นไงผมไม่อยากโหดร้าย <laughs> เฮ้ยสนุกว่ะทุกคน หาคนต่อไปเลยแล้วกันนะ มา เจออีกคนหนึ่งแล้ว นายจะเล่นตัวอะไรกัน
Tundra.
ผมว่าคนนี้เขาน่าจะเล่นแต่ซับซีโร่มาตลอดพอมาถึงเขาเลือกซับซีโร่เลย มีคนเรียกร้องอยากดูโจ๊กเกอร์นะ ผมลองแล้วกัน
Please. <laughs> I'm so much fun.
แต่ผมไม่ได้วอร์มมาก่อนเลยอะ ถ้าแพ้ก็ต้องขออภัยนะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดู อาจจะแพ้ก็ได้
The Hourglass.
ผมว่าคนนี้เขาไม่ธรรมดามาถึงเขาเล่นซับซีโร่เลย ถึงแม้จะเลเวลแค่ยี่สิบนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมรู้สึกว่าผมจะต้องแพ้แน่เลยตาเนี้ยทุกคน combo แทบไม่อยู่ในสมอง <laughs> Grandmaster บูเบอรี่ไอซ์เหรอเนี่ย มีแค่จอห์นนี่เคสเท่านั้นที่พูดคำนี้แล้วจะรอดต่อไปได้นะ โอ้ยท่านข่มขู่เก่งซะด้วยนะเนี่ย
Round one. Fight.
ยิงไว้ก่อน ตุ๊กตาแบทแมน โอ้ ใจเย็นดิพี่ผม combo ผมยังไม่อยู่ในสมองเลยฮะ โอ้ ให้ตายเถอะ เออ เออโดนยับเลย ยิง ลืม เอ็ม พี ไฟว์ อีก เหวี่ยงศพไปเลย ตื่นเต้นอะ เอ้าผมใช้เร็วไปหน่อย พลาดจัด อืม โอ้ยถึงด้วย โดนเลย เออ so good bro จี จี 's
Round two.
well play ขอวอร์มคอมโบหน่อยสิ เออ อย่าโหดร้ายกันนะ อืม ทุบเข้าไปเลย เออ อันตรายมากจังหวะนี้ โอ้ย โดนอีกแล้ว ลืมบล็อก อืม พลาด พลาดซ้ำซ้อนเหลือเกินผม เออ เออ อย่าฆ่าข้านะท่าน เฮ้ย ขอบใจครับ I respect you for that bro. เฮ้อ แพ้อนาถไหม <laughs> ผมพยายามเต็มที่แล้วเนี่ย มันเปิดคอมโบดูได้นะ แต่ผมไม่เอา <laughs> รีแมทเลยแล้วกัน แอบรู้สึกดีเหมือนกันนะ คือผมเก็บของเก็บของแต่งกายมาเยอะไง ได้เอามาโชว์ในออนไลน์มันก็รู้สึกดีอะ <laughs> นายมันก็ไร้หัวใจเหมือนกับพวกไซเบอร์ลิงเควนน่ะ หุ่นยนต์พวกนั้นน่ะมันไม่มีไหวพริบเหมือนผมหรอกนะ ทุกมิติมันจะสงบสุขถ้านายหัดเงียบซะบ้าง มาจะรอดไหมเนี่ย โอ้ย มาถึงผมโดนอีกแล้วทุกคน ใจเย็น โอ้ โอ้ยท่านแกนมาสเตอร์ หนึ่งโอ้ อืมหนึ่งสองยิงเข้าไป เอาตุ๊กตาแบทแมนไปยัดปืน โอ้ย ท่านนี่มัน ไม่คิดจะให้ข้าได้วอร์มหน่อยเหรอ เนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว มันเริ่มจะเกินควบคุมแล้ว เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม crushing blow นี่ไง อืม amplify ให้ด้วยแหละคราวนี้ฮะ ทำยังไงหายไปเกือบหมดหลอดแล้ว ฮะ ฮะ อึ้งไปเลยละเซ <laughs> มาวะทุกคน เครื่องติดแล้ว
Final round. Fight!
เออ ขอแล้วกันนะครับท่านแกรนด์มาสเตอร์ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมต้องโหดด้วยล่ะ <laughs> งงดิ เห็นรถเข็นคนไข้แล้วงงกันสิ อืม อุ๊ย แหมท่าน Grandmaster I respect you for that เหมือนยังไม่จบถ้าเรายังไม่ตายทุกคน ไปตรงนู้นเลย เย้ <laughs> เจอนี่ซะ ท่านปล่อยข้าไว้เองนะ เอ้า แบทแมนมาห้ามไม่ให้ฆ่าสิทุกคน <laughs> ผมว่าเขาต้องมีแอบยิ้มกันบ้างอะเห็นฉากนี้ไปอะ มันก็สนุกดีนะทุกคนแต่หัวใจผมเต้นแรงมากเลย มันแรงพอๆกับตอนที่ดูคนอื่นเล่นเกมผีแล้วผมเสียเสียวสันหลังอะอย่างนั้นเลย หาคู่ต่อสู้คนต่อไปดีกว่า มา ไม่สามารถประมาทได้เลยไม่ว่าจะเลเวลเท่าไหร่ อุ้ยสกอร์เปียนซะด้วยนะ มาสิ ไฟของนายกับไฟของฉันใครจะมันร้อนแรงกว่ากัน ขอเอาเป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดนะตอนนี้แล้วกันนะครับทุกคน ผมไม่มั่นใจตัวไหนเท่ากับริวแคงแล้ว เขาให้ผมเลือกด่านเหรอ เอาด่านนี้แล้วกัน เชงซุงไอซ์แลนด์รูนด่านนี้ก็ถูกดัดแปลงมาหลายเวอร์ชันแล้วผมชอบนะ เวลสิบห้าเหรอเผลอๆพวกคนที่เวลน้อยๆเขาอาจจะมาซื้อใน พี ซี แล้วก็เล่นกันแหละ เขาอาจจะเล่นใน PlayStation Console มาก่อนผมว่านะ เออ ท่านสูญเสียมาเยอะแล้วท่านอาจจะโดนหลอกใช้ได้ง่ายๆโคนิก้าทำให้ข้าหายเศร้า ข้าคอยดูท่านอยู่แต่ข้าจะไม่ตัดสินแล้วกัน มา โอ้ย เอาเรื่องนะ bicycle kick ไปเด้ อืมหนึ่งสองสามเสย โอ้ยวาร์ปเหรอ อุ้ย เอาเรื่องนะ เห็นเลเวลอย่างนี้เขาเอาเรื่องนะ อืมวาร์ปเป็นคนเดียวเหรอ เนี่ย อืม อุ้ย หนึ่งสองสาม I respect you for that. Good game bro, good game. ดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อ
Round two. Fight!
ลุย โอ้ย วาร์ปมาให้เขาฟันชัดๆ หนึ่งสองสามเสย <laughs> เราแวงเหมือนกันสินะ อะไรนะ อือ ลูกไม้อย่างนี้เนี่ย เจอบ่อยแล้ว รู้ไหมเห็นไหม เห็นเงาไหมเขาจะวาร์ป เฮ้ย อย่าเพิ่งดึงสายเน็ตสิ อะไรกันเนี่ย นะเดี๋ยวเต้นให้ดูแล้วกัน ฉันจะทำให้นายยิ้มเองนะ อย่าหัวร้อนไปเลย ตึนตื่น เรียบร้อยอีกหนึ่งตาเอ้ย โอเค เอาเรื่องอยู่นะผมผมนึกว่าจะยับแล้ว ได้ Time Crystal ด้วย ดีเลย โอเคครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่หลงเข้ามาดูกันทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะถ้ามัน Super Thanks ได้ใครอยากมา support ผมตามหลังก็ได้นะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับเจอกันทุกคน